นะครับ เป็นการออกกำลังกายในรูปแบบ สักคำ คิดถึง
หยอดแป้งหยอดน้ำกะทินะครับเห็นไหม นี่นะครับคุณผู้ชมครับขนมครกโบราณนะครับแป้งโม่เองทำด้วยข้าวไรซ์เบอรี่ก็น่ารับประทานนะครับ ถ้ามาเที่ยวหลาดริมคลองหัวไทรอยู่ใต้สะพานนะครับทานให้ดูชิมให้ดูนะครับ อร่อยไม่ใช่โชเล่นะครับอร่อยมากครับกรอบ กรอบนอก เนื้อแป้งนุ่มในอร่อยมากครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้หลาดริมคลองหัวไทรปฐมฤกษ์เปิดเป็นครั้งแรกนะครับก็ยินดีต้อนรับมวลมหาสมาชิกท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับที่เดินทางมาเที่ยว หลาดริมคลองหัวไทรที่นี่หัวไทรที่นี่หลาดริมคลองหัวไทรนะครับคุณผู้ชมครับ การถ่ายคลิปวิดีโอครั้งนี้ได้รับสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไทรเดิมนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยบริหารงานโดยคุณดำสุวรรณรัตน์นะครับติดต่อร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไทรเดิมได้ที่หมายเลขศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ตองแปดและก็หนึ่งห้าห้านะครับศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ตองแปด หนึ่ง ห้า ห้านะครับคุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศของหลาดริมคลองหัวไทรวันนี้นะครับก็เป็นวันแรกจริงๆนะครับที่ ได้เปิด ให้บริการนะครับตั้งแต่บ่ายสามโมงเย็นเป็นต้นไปทุกวันอาทิตย์นะครับเพราะฉะนั้นในนามของหลาดริมคลองหัวไทร นะครับยินดีต้อนรับ
สบายนะครับพี่น้องครับตามสบายนะครับวันนี้
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่เข้ามาเที่ยว
การฟังนั้นเริ่มที่จะ
ซื้อสินค้าอาหารพื้นบ้านพื้นเมืองของหลาดริมคลองหัวไทรขนมพื้นบ้านพื้นเมือง
ล้อมแล้วนะครับเรียนล้อม
นะครับน่ารับประทานมากครับขนมโคหัวรกนะครับแล้วก็ขนมวุ้นเส้นขนมนี้หากินยากนะครับเป็นขนมนึ่ง ขนมขึ้นนะครับ ซึ่งหัวไทรเราที่ขนมขึ้นที่ขึ้นชื่อก็ขนมขึ้นป้าไทยขนมนึ่งป้าไทยป้าอรไทยนะครับนี่สุดยอดมากครับคุณผู้ชมครับหาทานได้ที่ ร้านที่หลาดริมคลองหัวไทรนะครับ ร้านวันเพ็ญขนมขนมไทยกล่องละยี่สิบบาทครับ
แต่ว่าร้อนๆสักนิดนึงนะครับ
เดียวเลย
นี่ครับขนมครกข้าวไรซ์เบอรี่ขนมครกโบราณแป้งโม่เองพิกัดบ้านกอยาวนะครับของป้าเพนนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด สี่ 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 หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม สามนะครับครับจุดตรงนี้นะครับจำหน่ายผักผลไม้พื้นบ้านพื้นเมืองที่ปลูกเองนะครับก็จะเป็น มะพร้าวน้ำหอมลูกละสิบบาทนะครับแล้วก็ทุเรียนด้วยนะครับทุเรียน ไม่ใช่ทุเรียนเมืองนนท์นะครับ บ้านเราเขาเรียกว่าเรียนน้ำนะครับที่นำมาแปรรูปนะครับก็กรอบๆใส่ถุงน่ารับประทานนะครับคุณผู้ชมครับ ครับคุณผู้ชมครับจุดตรงนี้เป็นจุดคัดกรองนะครับจุดวัดอุณหภูมิก่อนที่เข้าไปในบริเวณงานนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว เรามีมาตรการในการป้องกันอยู่แล้วนะครับรับประกันว่าปลอดภัยแน่นอนร้านแม่มาลีกะหรี่ปั๊บรับประกันการันตีด้วยความอร่อยนะครับแม่ค้ายิ้มหน่อยครับ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยขนมพื้นบ้านพื้นเมือง นะครับน่ารับประทานมากครับขนมโคหัวรกนะครับแล้วก็ขนมวุ้นเส้นขนมนี้หากินยากนะครับเป็นขนมนึ่ง ขนมขึ้นนะครับ ซึ่งหัวไทรเราที่ขนมขึ้นที่ขึ้นชื่อก็ขนมขึ้นป้าไทยขนมนึ่งป้าไทยป้าอรไทยนะครับนี่สุดยอดมากครับคุณผู้ชมครับหาทานได้ที่ ร้านที่หลาดริมคลองหัวไทรนะครับ ร้านวันเพ็ญขนมขนมไทยกล่องละยี่สิบบาทครับล้วนแล้วแต่น่ารับประทานทั้งนั้นเลยนะครับ แหนมย่างนะครับ สองไม้ยี่สิบห้าบาทไม้ละสิบสามบาทนะครับ ย่างร้อนๆนะครับคุณผู้ชมครับมาทานกันได้นะครับสวัสดีครับนี่คนนี้แต่งตัวเหมือนเฮมามารินีเลยเฮโซลิเกฮัมไน
หัวไส้สวัสด
โซลิเกนี่ครับ
ี
บอรน่าสามชิ้นห้าสิบบาทนะครับ
แม่ค้าวันแรกค่ะวันนี้เดี๋ยวจะแบะไส้ให้ดู
ไส้รวม อ๋อ นี่แบะไส้ให้ดูกันเห็นโอ้โห มีแต่เขาเรียกว่าฝอยทอง
จ้าไส้เน้นๆค่ะ
ไส้ โอ้โหเน้นเนื้อเนื้อเลยรับประกันว่า
ไส้เยอะค่ะลูกโตลูกใหญ่ไส้เยอะจ้ะ
สุด ไส้เยอะนะครับนี่ขอให้ขายดีนะครับครับโชคดีครับร้านแม่ขอมขนมจากข้าวเหนียวปิ้งขนมข้อมสาคูแป้งเมี่ยงคำ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับ นี่ขนมจากกินแล้วไม่มีคำว่าจากลามัดละยี่สิบบาทกินแล้วจะต้องได้เจอกันอีกเพราะว่าติดใจในรสชาตินะครับปิ้งร้อนๆย่างร้อนๆนะครับนี่
ใส่ใบเตยด้วยค่ะ
นี่โอ้โหใส่ใบเตยด้วยสีเขียวน่ารับประทานนะครับอ่าสุดยอดมากๆครับนี่แม่ค้าคำ เมี่ยงคำเมี่ยงคำนะครับ กล่องละยี่สิบบาทนะครับใส่ในกล่องเป็นรูปแก้วสวยงามมากนะครับคุณผู้ชมครับอุดหนุนกันได้ร้านบุญเรือนขนมไข่มีตังนี่คุณผู้ชมครับนี่ กันน้อยนี่ นี่ร้านน้ำชาจตุรงค์สวัสดีครับ
ได้หัวใจว่าให้
มอง ปลาจ้องมองปลาจ้องมองครับทอดมันทอดมัน
ว่าสิสั่งคัก แต่ก็บ่ได้สั่งได้สั่งแล้วมาเห็นกันคักป่านนี้สั่งได้สั่งแล้วแต่สั่งบ่ได้ บ่แม่ใจบ่มักดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวิเชียรสบายดีนะคะ
ครับสวัสดีครับ
บ่ได้ โอ้โห สั่งได้สั่ง
ครับคุณผู้ชมครับจุดตรงนี้เป็น เขาเรียกว่าหลังอาคารถนนคนเดินนะครับหลังอาคารราชพัสดุ ซึ่งก็จะมีการจำหน่าย นะครับขายของมากมายทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าพวกกิฟต์ช็อปพวกอาหารการกินแล้วก็มีร้องเพลงเปิดหมวกด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็มีเยอะแยะทีเดียวนะครับมีผู้คนวันนี้มากันเยอะแยะปฐมฤกษ์เปิดหลาดริมคลองหัวไทรเป็นวันแรกนะครับเป็นวันแรกก็ถือว่าอ่าคึกคักเข้มข้นเหมือนเดิมนะครับผู้คนยังให้ความสนใจนะครับพาลูกพาหลานมาเที่ยว ช็อกโกแลตฟองดูนะครับเออสีสัน สีสันน่ารับประทานมากทีเดียวนะครับ ทำเหมือนของจริงเลยนะครับโอ้สุดยอดมากนะครับ เอาไก่เขย่านะครับนี่ น่ารับประทานนะครับคุณผู้ชมครับไก่เขย่า มแมลงทอดนะครับคุณผู้ชมครับแมลงทอด มีด้วง แล้วก็มีจิ้งหรีดนะครับ มีหลายๆอย่างนะครับรวมๆกันถุงละยี่สิบบาทนะครับคุณผู้ชมครับนี่โปรตีนสูงแคลเซียมร้อยนะครับนี่เห็นไหมครับ ยังเป็นๆอยู่ขยุบขยุบอยู่นะครับคุณผู้ชมครับเอาไปผัด นี่นะครับ นี่แมงแมลงพลัดนะครับแมลงพลัด นี่น่ารับประทาน
กายในรูปแบบนึงนะครับส่งออนไลน์เนี่ย
ครับตรงนี้เป็นจุดคัดกรองก่อนที่จะเข้าไปใน
ความร่วมมือของนักท่องเที่ยว ของพ่อค้าแม่ค้านะครับในการจับจองนะครับ
บริเวณหลาดริมคลองหัวไทรนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นอย่างไรบ้างครับพาไปเที่ยวหลาดริมคลองหัวไทรนะครับซึ่งวันนี้เป็นวันแรกปฐมฤกษ์เปิดหลาดริมคลองหัวไทร เป็นวันแรกนะครับหลังจากที่หยุดมาตามคำสั่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็ถือว่าเป็นวันแรกที่เริ่มต้นได้ดีและก็คึกคัก มีผู้คนมากันเยอะแยะนะครับมีกิจกรรมการแสดงนะครับกลุ่มไลน์แดนและก็โฟกซองกุดอนดีเจวูดดี้เนเวอร์ไดนะครับแล้วก็พ่อค้าแม่ค้านำสินค้าอาหารพื้นบ้านพื้นเมืองมาจำหน่ายกันเยอะแยะทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในชุมชนคน เมืองหัวไทรนะครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับ ชมคลิปวิดีโอคลิปนี้แล้วเพื่อเป็นฝันกำลังใจมาลัยสวรรค์ให้กับดีเจวิเชียรด้วงพริมช่วยกดติดตามกด Subscribe และก็กดกระดิ่ง ทั้งหมดให้ด้วยนะครับขอบคุณมากทีเดียวขอบคุณครับ นะครับโชเล่ก็โชเล่และงานนี้นะครับนี่ยำวุ้นเส้น
ยำ
ก็
ยำวุ้นเส้นค่ะ
ยำวุ้นเส้นนะครับใส่อะไรกี่อย่างล่ะครับหลายอย่าง
ใส่กุ้งใส่หมูใส่
นี่ครับใส่กุ้งใส่หมูใส่หมูยอด้วยใช่ไหม
ใส่หมูยอใส่
ใส
ผัก่กูใส่ปูอัดใส่ปูยอ
ปูอัดปูยอเยอะแยะนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับแม่ค้าก็สะอาดแต่งตัวสะอาดน่ารักด้วยนะครับนี่มีคอย